สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนโสดสนิทประจำเดือนธันวาคมปี หกห้า นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็แบบของไทยเลยนะ ไม่ฟิกซ์นะคะ โสดสนิทก็ขอให้เป็นคนไม่มีประเด็นความรักนะคะ ถ้าคุณมีคนคุยแบบให้สถานะแล้วดูดวงทั่วไปน่าจะเหมาะกว่านะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยใครที่แอบชอบชาวมังกรก็เข้ามาส่องได้นะคะ วันนี้เราจะเปิดเป็นพลังงานทั่วไปนะคะ เนื่องจากคุณมังกรยังไม่มีคู่กรณีนะ ก็จะมาเช็คดวงความรักทั่วๆไปนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับคนโสดสนิทนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม ดวงรายครึ่งปีนี่ออกแล้วนะ สำหรับสถานะแรกก็คือโสดสนิท ถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็ลองติดตามรับชมได้นะคะ ดูตรง playlist นะ เมย์เพิ่งลงให้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ไพ่สำรับไพ่ดีนะคะ มีอัศวินถือถ้วยเข้ามา แปลว่าน่าจะมีเรื่องราวของความรัก romance เข้ามานะคะ ในช่วงนี้ อาอาจจะหมายถึงคนเข้ามาหาเราหรือว่าเราเนี่ยไปรู้สึกดีกับใคร แล้วก็อยากที่จะไปเข้าหาคนคนนั้นนะคะ ถ้าคุณมีคนที่รู้จักอยู่แล้ว เข้ามาทำความรู้จักสักพักหนึ่งแล้วเป็นไปได้เหมือนกันว่า ถ้าใครยังไม่เคยเจอตัวจริง อาจจะมีการเดินทางมาเจอตัวจริงกันนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะ พลังงานที่ได้นะคะ มีสี่เหรียญนะคะ มี The Lover มีเด็กถือคทานะคะกับหัวนะ มีสามถ้วยกับหัว มีไพ่สามดาบกับหัว แล้วก็มีเจ็ดถ้วยที่กับหัวนะคะ เท่าที่เมย์เห็นเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของทางเลือกนะคะ ในความสัมพันธ์ ถ้าใครเนี่ยที่ยังไม่ได้มีคนเข้ามาเลย ก็อาจจะหมายถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ในเดือนธันวาคม มกราคมเนี่ยจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ พลังงาน Lover มันหมายถึงทางเลือกนะคะของความรัก อาจจะมีคนเข้ามาไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ แล้วคุณก็จะต้องมีการตัดสินใจ ถ้าไม่ตัดสินใจมันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการคบซ้อนหรือไม่ก็เป็นรักที่แบบมีหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณคบเผื่อเลือกหรืออย่างนั้น แต่ คนเหล่านั้นอาจจะรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องเอาชนะใจคุณนะคะ มันก็จะเป็น love triangle อยู่ดีนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปหลอกลวงใครเนาะ คือถ้ามันมีคนมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ work อยู่แล้วนะคะ เมย์มองว่ามันมีโอกาสเหมือนกันนะที่สิ้นปีนี้จนถึงต้นปีอ่ะมันจะมีคนเข้ามาพร้อมๆกันแล้วเราก็ต้องตัดสินใจนะคะท้ายที่สุดเราต้องตัดสินใจเลือกสักคนหนึ่ง มันชัดมากไม่ว่าจะเป็นสามถ้วยแล้วก็ไพ่สามดาบนะคะ ส่วนใครที่มีประเด็นเรื่องนี้อยู่แล้วเมย์ก็ขอเตือนเลยนะว่าเราต้องรีบตัดสินใจนะคะ อย่าปล่อยให้มันคาราคาซัง เพราะว่านานไปเนี่ยมันจะมีความผูกพันกันมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็จะมีคนที่ทำใจไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีคนสำคัญมากกว่าหนึ่งคนนะ อันนี้ต้องหลีกเลี่ยงเลย เมย์มองว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็จำเป็นที่ต้องเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็คนที่ไม่สามารถจะคบจริงจังได้ก็จะถูกตัดออกไป คนที่มีพลังงานเป็นเด็กถือคทาจะเป็นคนใจร้อน หรือไม่ก็เป็นคนที่ยังไม่อยากมีคอมมิตเมนต์ ก็จะถูกตัดออกไป แล้วก็จะเก็บเอาไว้แค่คนเดียวก็คือคนที่ สามารถที่จะคบกันได้ในระยะยาวนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าใครยังไม่เจอความสัมพันธ์ลักษณะนี้ก็ระวังนะคะ ว่าถ้าเราแบบเจอคนที่เราถูกใจแล้ว แล้วมีคนเข้ามาอีกเนี่ย เราต้องเอ่อเหมือนกับชัดเจนอะนะคะว่า เราคงจะต้องดูใจทีละคนนะคะ คือไม่ควรจะไปดูพร้อมกันนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของ Oracle นะคะ ว่าจักรวาลให้พลังงานอะไรนะคะ ในเดือนนี้นะ สำหรับใครที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวเนี่ย ในช่วงนี้นะคะ ก็คิวประมาณแค่สองวันนะคะ ไม่เกิน ถ้าเกินเมย์จะแจ้งก่อนนะ เผื่อว่าบางท่านจะใจร้อนนะคะ ก็อาจจะแจ้งให้ดูกับอาจารย์ท่านอื่นก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเมย์ทำไม่ทันแล้วเมย์ก็ไม่อยากรับนะคะ มันนานไปไม่อยากรับนะ คนโสดสนิทก็ดูได้นะคะ ดูลักษณะของคนที่เป็นเนื้อคู่หรือว่าคนที่จะเข้ามาได้นะคะ พลังงานนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ มี worth waiting for แล้วก็มี uh, this could be the one นั่นแหละค่ะ ในบรรดาคนที่เข้ามาหลายคนที่เมย์บอกอ่ะ จะมีคนที่เป็นตัวจริงนะ this could be the one ก็คือคนที่ใช่นะคะ คนที่อาจจะเป็นเนื้อคู่ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เวลากับตัวเองพิจารณาเหมือนกัน แต่ว่าบอกอย่างหนึ่งแล้วกันว่าวิธีการที่จะพิจารณาโดยที่ไม่ทำให้ใครเสียใจก็คือเราต้องชัดเจนแต่แรกว่า แค่ดูใจยังไม่ใช่สถานะแฟนอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะได้เข้าใจว่าเรายังเปิดโอกาสให้ตัวเขาแล้วก็ตัวเราอยู่ แบบนี้มันจะแฟร์นะคะ Stay optimistic about your love life ก็คือเอ่อให้อดใจรอนิดนึงนะ เดี๋ยวเมื่อเวลาของคุณมาถึงเนี่ย คุณก็จะได้พบกับความรักความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขมากๆเลยนะคะ จักรวาลเนี่ยจัดสรรคนที่ใช่ให้คุณไว้แล้วนะคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย อนาคตเนี่ยอดใจรอนิดเดียวนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบสามารถที่จะคบกันได้ในระยะยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ เป็นไพ่ Oracle อีกสำรับหนึ่งนะ Yes romance แล้วก็ unlikely นะคะเอ่อ romance ก็หมายถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ มีแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์ที่มี commitment นะ ไม่ใช่รักข้างเดียวนะคะ แต่ก็มีพลังงาน unlikely ขึ้นมาขนาบข้าง ซึ่งในสถานการณ์จากหน้าไพ่ tarot มันก็หมายถึงคนที่ใช่แล้วก็คนที่ไม่ใช่ที่เข้ามาพร้อมๆกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องแยกให้ออกว่าคนไหนคือตัวจริงนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เมย์เตือนหรือว่าไพ่เตือนเอาไว้ก็คือว่าอย่าไปให้ความหวังใครนะคะ แบบในลักษณะที่ไปบอกให้สถานะก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกนะ ถ้าเกิดว่าเราชัดเจนแต่แรกจะไม่มีปัญหาเลยนะคะ ดังนั้นเมื่อดูใจกันไป คุณก็จะรู้เองนะคะ ว่าคนไหนเนี่ยก็คือคนที่เป็นคู่ของคุณนะ แล้วก็คนไหนคือคนที่เอ่อไม่ใช่อะนะคะ unlikely นะไพ่ yes ก็หมายถึงการสมหวังนะคะ ไม่มองว่ายังไงคุณก็จะรู้ใจตัวเองแล้วก็เลือกถูกคนนะคะ พลังงานดีนะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ชาวมังกร ขอบคุณชาวสองที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ดวงคนโสดสนิทในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องเมเมกอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แบบมีการแจ้งเตือนเวลาที่คลิปใหม่ลงเนาะ ดวงรายวันเนี่ยมีทุกวันอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน แล้วก็แยกราศีแยกสถานะด้วย ถ้าใครยังไม่ทราบว่าเมย์ทำนายดวงความรักรายวันให้ด้วยเนี่ย แล้วก็มีสถานะโสดด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยคนโสดก็สามารถดูดวงได้ทุกวันนะคะ ที่เกี่ยวกับความรักนะ ค่ะ แล้วก็มีโปรโมทนิดนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหินมงคลนะคะ ร้านของเมย์นะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกออเดอร์นะคะ ยังไงก็ลองพูดคุยกันได้นะคะ อยากได้หินส่งเสริมความรักการงานการเงินสุขภาพ หรือว่าหินป้องกันภัยอะไรต่างๆ ก็แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ ชัยโย underscore stone นะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ